เอสเพนะครับนำชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับการแข่งขันนัดที่ 10 ของฤดูกาลครับไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับติดตามชมการแข่งขันในเกมคู่ระหว่างสุพรรณบุรี FC พบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
วันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าถิ่นสุพรรณบุรี FC นะครับ วันนี้เนี่ยมาในระบบ 3-5-2 นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดวันนี้มาในระบบ 3-5-2 เช่นเดียวกันนะครับ
เกมครึ่งแรกครับทีมเยือนเสื้อสีชมพูกางเกงสีขาวนะครับบุกจากขวาไปซ้าย มาถึงก็ทิ้งบอมยาวเลยครับ เดียโกลาเลซี่ครับโหม่งมา บอลของทางขอนแก่นนะครับ เอเลเฟียล่าให้อัธวิทย์แทงมาอ้าวลูกนี้บอลฉลับมาเข้าทางแล้วมีโอกาส 1-0 โอ้เรียบร้อยเลยครับ 23 วินาทีครับ อูยาเซียปินโตอิสลามีครับนักเตะชิลีปาเลสไตน์ครับยิงให้ขอนแก่นยูไนเต็ดบุกมานำอย่างรวดเร็วเลยครับ1-0
โอ้ต้องบอกว่าเป็นความเฉียบคมครับแล้วก็เป็นความ พลาดของแนวรับนะครับของเจ้าถิ่นนะครับเดี๋ยวรอดูจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวเซียปินโตนี่หลุดเข้ามาครับโอ้โหยืนอยู่ 4-5 คน ไม่มีใครเอาอยู่เลยครับแล้ววิ่งสอดมาลูกนี้ยิงมุมดิกเลยครับหมดสิทธิ์เซฟครับจังหวะนี้ของแพทริกเดโต้ เนี่ยครับก้าวมาแล้วกดด้วยซ้ายเลยครับ ขึ้นนำเร็วเลยครับจงอางพยองครับขอนแก่นยูไนเต็ด
ยาเซียแทงมาเอาหลุดเลยครับหนีเป็น 2-0 ได้ไหม 2-0 ไม่ได้ครับโอ้ยิงติดซ้ำอีกทีนึงเรียบร้อยครับแต่เดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะที่ติดเซฟช็อตแรกมาเนี่ยบอลกระดอมาโดนแขนอิฟซันเมโลเนี่ยจะมี VAR ช่วยชีวิตสุพรรณบุรีหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ 2-0 ไปก่อนครับผู้ตัดสินชี้ให้เป็นสกอร์นะครับ
โอ้แล้วเดโต้เจ็บด้วยครับจังหวะที่เข้าปะทะกับอิฟสันเมโลนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับทุกประตูในไทยลีกเนี่ยมีการเช็ค VAR อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราคงได้เห็นภาพช้านะครับว่าจังหวะนี้เป็นยังไงนะครับ
นี่ดีใจกันไปก่อนแล้วครับ create เป็นท่าดีใจเป็นทีมด้วยนะครับเนี่ยครับดู ถ้าเข้านี่จะเป็นประตูที่ 6 ครับช็อตแรกยิงติดเซฟแล้วก็เด้งมา ตรงนี้ก็ยังดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับว่าเป็นช่วงท้องหรือว่ามีโดนแขนซ้ายนะครับ แต่ว่าก็จังหวะซ้ำนี่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะไวนะครับ พลากรหยอดมาเอาสวยเลยครับบอลที่อลงกรพลิกมาอ้าวมีโอกาสปาดมาลูกนี้แล้วโอ้โหไม่ถึงครับ ยังได้อยู่อิฟซันเมโล ซ้ายหลอกแล้วไหลมากฤษพรหมอัดลูกนี้ปัดทิ้งออกมาได้ครับ อีกหนึ่งเซฟของแพทริกเดโต้ครับ โอ้ไปกันใหญ่เลยครับสุพรรณบุรีครับ ดูรูปเกมเนี่ยลุ้นตีไข่แตกยากนะครับแต่ทำไปทำมานี่อาจจะเสียลูกที่3เลยครับ
นี่ครับดูจังหวะภาคช้านี่โล่งๆเลยนะครับกดเต็มข้อแต่ว่าจังหวะซ้ำเนี่ยไม่มีใครเข้าไปซ้ำนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายิงได้ดีครับกิตพรหมบุญสาร นี่เอาไปเอามานี่จะโดนเม็ดที่3เอานะครับสุพรรณบุรี
เอาเตะสกัดไม่ดีบอลถึงอิฟซันเมโลแล้วครับ อิฟซันเมโลดูสเต็ปเท้าครับหลบมาหนึ่งแล้วแทงลูกนี้ได้เปรียบเลยครับกฤษพรหมปาดมาลูกนี้แล้วจริงเรียบร้อยครับ เป็น3-0ครับและนี่คือลูกที่2ของยาเซียปิโตอิสลามีครับ นาทีที่36ครับ สุพรรณบุรีครับเละเลยครับโดน 0-3 ครับ
โอ้ต้องบอกว่าเกมรับนี่ปัญหานี่เยอะครับแล้วว่า ลูกนี้นี่ไม่มีใครประกบเลยครับทางด้านของกฤษพรหมบุญสารครับปล่อยให้เปิดเข้าไปง่ายๆก็เรียบร้อยเลยครับ ยาซิน ปินโตอิสลามียิงลูกนี้ครับดูครับตามสูตรเลยครับ ตบกลับมาแล้ววิ่งชาร์จที่จุดนัดพบนั่นแหละครับ ก็ต้องชมกฤษพรหมบุญสารนะครับเปิดได้ดีครับเนี่ยแล้วก็ไม่พลาดนะครับ
แต่ว่าย้อนดูช็อตแรกที่สเต็ปเท้าของอิฟซันเมโลนะครับ ที่หลอกตัวประกบก่อนจะแทงมาทางซ้ายนะครับหลุดเลยครับ แล้วกฤษพรหมก็วิ่งมาแบบไม่ต้องแต่งบอลนะครับวิ่งมาแล้วแปยัดเข้าไปเลย จุดนัดพบครับ ยาเซปินโตซัดเข้าไปโอ้โหสกอร์ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายครับ ให้อัธวิทย์เปิดลูกนี้แล้วครับธงไม่ขึ้นแล้วหลุดมีโอกาส4ไหลมาถวายพาแล้วแปะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องดูธงมีไหมไม่มีด้วยครับ4-0ครับ จังหวะยาเซียปิโตอิสลามีไหลถวายพานทองนะครับให้กับอิฟซันเมโลครับ
โอ้แล้วก็เป็นประตูที่7ของเจ้าตัวนะครับโอ้โหเกมนี้กดไป2ครับ อุซันเมโลเดี๋ยวมาดูครับว่ามี ตำแหน่งมีล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้มองไม่ชัดนะครับ แต่เดี๋ยวคงมีการเช็คแหละครับแต่ว่าถวายพานลูกนี้มันเน่งๆเลยครับ
แต่ดูทางผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ย วิ่งมาไม่มีตีธงแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจด้วยนะครับ จังหวะให้อัธวิทย์ครับ เปิดด้วยขวาเนี่ยตัดแนวรับสุพรรณบุรีทั้งแผงครับ แล้วยาเซปินโต้ก็ใจกว้างจริงๆครับตอนนี้ลุ้นแฮตทริกทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย ยิงไปแล้วคนละ2ลูกครับทางยาเซียแล้วก็อิฟซันนะครับ โอ้โหครึ่งแรกนี่ดีใจกันจนเหนื่อยครับทางฝั่งขอนแก่นยูไนเต็ด กลับมาจะครบ2นาทีครับ จิรวัฒน์เปิดมาแล้วผู้ตัดสินคุณนาทีชูสุวรรณครับเป่าจบการแข่งขัน 45 นาทีแรกที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เจ้าถิ่นครับสุพรรณบุรี FC ตามหลังทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดถึง0-4เลยครับ เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ สุพรรณบุรีเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ตอนนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเดินหน้าข้ามมันอย่างเดียวนะครับ ครับปัดครับเตะผิดแต่ว่ายังตามไปเล่นอ้าวไปชงเองแล้วก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้โอ้โห เอเลฟวีเอรากับจิรวัฒน์วังสะพานไปชนกันเองครับบอลมาตกใส่สุภวิทย์ครับ สายเน้นๆครับตีไข่แตกโอ้โหเพิ่งพูดถึงเรื่องคลีนชีทครับขอนแก่นยูไนเต็ดเก็บไม่ได้ครับคลีนชีทในแมตช์นี้
โอ้แล้วก็เป็นจังหวะผิดพลาดของกองหลังกับผู้รักษาประตูครับยังไม่ได้ให้เสียกันครับแล้วรับบอลพลาด มันก็ โล่งเหลือเกินเลยครับ ไม่พลาดเลยครับจังหวะนี้ทางด้านของสุภวิทย์ล่มโพศักดิ์ครับ นี่ครับทางด้านของเอเลฟไม่ให้เสียงกันครับแหม ต่อให้ไม่มีสุภวิทย์จังหวะนี้ก็มีคาราบูเอเนี่ยมารอยิงอยู่แล้วแหละครับ
นิติพรครับออกซ้ายซาโตะเบิ้ลเลยครับแล้วไม่ถึงเพื่อนอีก อ้าวหนุนมาอีกทีนึงอ้าวเกี่ยวได้จะตามไปเล่นแล้วลูกนี้ได้กดยิงโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ ไล่มา2-4ครับในช่วงทดเวลาการแข่งขันจากนิติพรหวานชื่นครับ
ไม่ต้องเช็ค VAR ครับจังหวะนี้ ยิงซ้ำเข้าไปเลยครับช่วยเต็มที่แล้วครับทางด้านของเชนวัฒน์วังทพันธ์แต่ว่า โอ้ลูกมันแรงนะครับปัดไม่ออกครับ เนี่ยครับดูจังหวะนี้นะครับ วางเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วโดนเสียบสกัดล้มลงไปแต่ว่าฤทธิพรครับซ้ำได้ดีครับปัดไม่ออกครับน้ำหนักแรง
บอลที่เคลียร์ออกมาจากจอเชียลกรอมเมนนะครับดันมาเข้าทางฤทธิพรครับ ได้เอียงตัวแล้วก็ แปด้วยขวาลูกนี้ถือว่าเด็ดขาดครับปัดได้ก็จริงครับแต่ว่า บอลก็ยังเข้าอยู่ดีนะครับครับสุพรรณบุรีอีกสักครั้งหนึ่งครับลูก3ได้ไหมชยพลเปิดไปลูกนี้พักอกคืนมาแล้วจริงอู้ไม่ดีครับ จังหวะซัดของรัชนาธครับมาพร้อมกับเสียงนกหวีดยาวเลยนะครับเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดทำได้ครับชนะเกมเยือนนัดแรกบุกมาชนะสุพรรณบุรี4-2ครับแล้ววันนี้ก็หมดเวลาสังกัดถ่ายทอดสดนะครับคุณอัครพรจิตอำนวยและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ